สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งท่านนายยูทูบครับกลับผมแดงหนุ่มต้นก็บอกก็จ่าครับพี่น้อง ขออยากรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับเจอกันมื้อนี้นะครับกับไอ้หนุ่มไวไฟ กับไอ้หนุ่มไวไฟเกษตรพัฒนานะครับ สวัสดีครับรถเสี่ยแม็กครับพูดเยอะเรื่องคน <laughs> ครับเองครับพี่น้อง เสี่ยแม็กนะครับ โอ้ เจ๋วขนาดครับ หลายปีแล้วนะ ปวด ยวนก่อตั้งมาจากเกษตรพัฒนาไอ้หนุ่มไวไฟครับ วันนี้ตัวเดือนสิบสองนะ หลายปีแล้วเจ็ดแปดปีครับ วันนี้พาพี่น้อง มาเบิง การการเกี่ยวคล่องบ่คล่องนะครับใช้เวลานานไม่นานนะครับ โอ้ แปลงอาจจะเล็กๆเนี่ยนะครับแปลงสิบ่ใหญ่บ่ไหนนะหน้าก็ได้ แต่ก็ ถึงแม้สิแปลงสิบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าไปเรื่อยๆก็ได้เยอะเองนะครับเวลาเอง ก็คงสิโอเคอยู่นะครับพี่น้อง จัดไปสำหรับเสี่ยแม็ก ไอ้หนุ่มไวไฟ ว่างันนี่ก็เห็นตอกปอกๆจักมันหยังดอกว่ะ <laughs> อ่าเฮ็ดจังไดสิมี คือของเพิ่นครับ ในใจก็อยากได้อยู่ตอนนี้ เอาเร็วๆนี้อาจสิ พ่อ อ่ารถ เฮารุ่นใหม่ๆนะครับอาจจะได้เจอกันนะครับพี่นา จะค่อยว่ากัน ปีนี้เบิ้งเสี่ยแม็กไปก่อนคันนี้นะครับไอ้หนุ่มไวไฟเสี่ยแม็กซุปเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าว เกี่ยวครับ ฟางก็ บินแต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับอาจเป็นรถเดิมๆรถเดิมๆของเกษตรพัฒนานะครับ แจ๋วเลย แห้งดีแห้งดีครับ เบิ่งการเลี้ยว ปวด เกษตรพัฒนานี่ก็ตัวเดินสิอยู่กลางครับ บ่คือรถปูนะผู้ขับบถนัดก็ อาจจะแปลกๆนะครับ ก็ไม่ถือว่าเร็วมากนะแต่ว่าก็ ไม่ช้านะครับถือว่าบอบอซ่าซ้ำนี่ เพราะว่าข้าวมันก็ยืนนั่นแหละเรื่องของเรื่องนะครับ เรื่องของเรื่องกับเขายืนน้ำ อันนี้ก็แปลงใหม่ครับพี่น้องแปลงใหม่นะครับลงแปลงใหม่ ก็ยากๆหน่อยแหละตอนแรกก็วิ่งได้หรือไม่เร็วเลยครับ มาเร็วไปไหน หน้ากับแปลงหน่อยๆกับแปลงไม่ใหญ่นะครับ อาชีพรถเกี่ยวข้าวนี่ก็เป็นอาชีพที่ หาเงินได้ ดีเหมือนกันครับพี่น้อง ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่หาเงินได้ดี เวลาถึงแม้ว่าภาคอีสานนี่เวลาสั้นๆเขาหน้าปีครับใช้เวลาไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งก็ถ้ารถไม่เสียรถไม่พังนะครับ เช็คดีๆปีหนึ่งก็มีเป็นพันนะครับเป็นพันไร่ถ้าคนทำได้นะ ผมถามเขาก็ได้อยู่ผู้ละแปดร้อยผู้ละพันบางคนนะครับ นี่คือซุปเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าวครับ เฮ้ยหนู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  นี่นี่นี่ โอ้ย ลัดไว้ลัดไว้ อู้ตัวบอกไงนั่นตีก็มาถึก หนูนาครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย เล่นกลับเข้าไปทางเก่า เอาละจะเจอไหม เอา เงียบกิ๊บเลย ไปไหนละบ้านนี่ <laughs> หายครับ <laughs> มีเอารถมาเกี่ยวไรหนูครับ ไม่เจอ เอ้าตัวบอกไงหนึ่งแม่ เห็นมาเข็มมานี่ โอ้ย
โอ้ยไหวออกตอนไหนวะ
มันหมูพี่น้องมีละ เอา แต่ว่ามันแล่นเขาใต้ท้องรถได้เมื่อกี้ บ่ได้ซ้ำครับ หาบ่เจอครับพี่น้อง โอ้ตัวแบบใหญ่ โอ้ย เมื่อกี้ตียังวะนี่
ตีเฟืองครับ
ตีเบื้องโอ้ยหนูต้องยังตีเบื้องครับ <laughs> เบาเจ๋ง เบาเจ๋งตีบ่ถึก เอา ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งครับ บ่ได้ซ้ำหนูก็ได้ไปแล้วกับรถเกี่ยวคันนี้นะครับเกษตรพัฒนาไอ้หนุ่มไวไฟของซูเปอร์แม็กรถเกี่ยวเขาครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปน้ำไปด้วยนะครับไปแล้วครับ อำลาพระจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีมีเงินใส่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ